สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านหนองไทรตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมพาท่านมาชมที่ดินในพื้นที่ที่มีหินปูนรูปร่างแปลกตามากมายครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง แบ่งขายจำนวน 5 ไร่ เสนอขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท ที่ดินติดทางสาธารณะทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ฝั่งตรงข้ามด้านหน้าที่ดินมองเห็นวิวเขาสวยงามมากครับ ที่ดินโซนนี้มีหินปูนอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก จนมีการสร้างรีสอร์ทสไตล์สวนหิน อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหลายแห่งครับ ที่ดินอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ อยู่ห่างชุมชนไม่ถึง 200 เมตร ประปายังไม่ถึงนะครับ แต่อยู่ห่างแท้งน้ำประปาของหมู่บ้านเพียง 60 เมตรเท่านั้นเอง ส่วนไฟฟ้าก็เดินเสาไฟต่อมาอีกไม่กี่ต้นก็ถึงที่ดินแล้วครับ อากาศดี วิวสวย เดินทางสะดวกสบาย อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อผมมานะครับ ภูผา 0813909979